สวัสดีครับประเทศไทย สวัสดีครับคนไทยทุกๆคนครับ ตอนนี้เราอยู่ตลาดกลางเมืองหล่มสักครับ อยากจะรู้จังเลยนะครับว่าไอ้ที่ท่านนายกเศรษฐาอุ๊งอิ๊งมาบอกว่าคนไทยจะมีอยู่มีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ แม่ค้านั่งรอคนซื้อขายกันแบบไม่หวัดไม่ไหวเลยครับ
เมื่อไหร่จะมีลูกค้ามาสักทีเนี่ย รอตั้งนานแล้ว รอจนหมาเมิน รอจนหมานอนนะ
หมาเนาะ
หมานอนแล้วเนี่ย ไม่มากันสักที เต็มร้านไปหมดแล้วเนี่ย เนี่ย มีคนมาช่วยซื้อไหมล่ะ ของเต็มร้านเนี่ย
แม่ครับ แม่ค้าครับ เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดร้านแต่4 โมงเย็น
ตอนนี้กี่โมงครับ
เที่ยงคืนยังไม่ได้ขายเลย ดูดิ ดูสภาพดิ เต็มร้านไปหมด ไปส่องดูข้างหน้านู้นสิคุณจะส่องอะไรตรงนี้คุณดูสิ
คือผมตกใจ
ดูดิแม่ค้ามีเงินมีทองไหมน่ะ
ผมมีเกียรติมีเกียรติ
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นแม่ค้า
คนไทยมีอยู่
มีกิน
มีกิน มีเกียรติ
กูจะกินของของกูเองแล้วเนี่ย มันเหลือซะขนาดนี้จะให้ไปทำอย่างอื่นนะ
ฝากบอก ฝากบอก
ฝากบอกด้วยว่าเนี่ยพ่อค้าแม่ค้ามีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีอยู่มีกินมีกินเนี่ยกินของตัวเองเนี่ย กินทุกวันกินจนเบื่อแล้ว ไม่รู้จะกินยังไงแล้วเนี่ย
อ่ะ นายก คนไทยใต้เมน
ช่วยอะไรได้อะเนี่ย